สวัสดีครับ ออนไลน์สายมู ดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและพี่เอื้องสารินีปัญญาลชุน วันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 คนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นยังไงบ้างครับในช่วงนี้ วันนี้เรามาที่สนามหลวงกันเลยนะครับ มากราบไหว้ วัดแก้ว ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำประเทศไทยเลยนะครับ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลหลักเมืองนะครับ มีสิ่งที่ดีดูนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่7ดาบ อัศวินดาบ 7 เหรียญ2ไม้เท้า 3 เหรียญช่วงนี้ครับ ดาบขึ้นมาเป็นใบแรก ย่อมมีความกังวลและความว้าวุ่น แต่ก็ต้องสู้ครับ อัศวินดาบคือสู้7ดาบทหารขโมยดาบหนีออกจากค่ายช่วงนี้หลาย ๆ ปัญหายังประดังเข้ามาให้กับคนวันอาทิตย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือความสามารถ หรือแม้กระทั่งการกระทำอะไรจะต้องทำมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป เข้มแข็งต่อสู้นักความอดทนความอุตสาหะวิริยะเท่านั้นครับ ที่จะพาให้คนวันอาทิตย์รอด มีการแอบไปสมัครการงานที่ใหม่เอาไว้ หรือว่าอยากจะทำอะไรในช่วงนี้ต้องบอกว่าต้องกล้าต้องบ้าบิ่นนะครับ เรื่องของการเงินการทองครับ7เหรียญ3เหรียญพูดแล้วได้ตังค์ ใครบางคนอาจจะเป็นหนี้สินหรืออะไรแล้วแต่พูดแล้วจะได้ตังค์ใช้จ่ายเยอะการเงินการทองต้องใจใหญ่ใจถึงใจกว้าง7ดาบหมุนผันนะครับ เรียกว่าเปลี่ยนแปลงอะไรมีอยู่ตลอดหรือแม้กระทั่งกิเลสกิเลสก็คือการสิ่งที่อยากจะได้ อยากจะซื้อ อยากจะหยิบ อยากจะจับทำสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้ใจถึงเท่านั้นเอาตัวรอดได้ กดบัตรเครดิต เงินหมุนเงินผัน แต่ดีอย่างมีไพ่3เหรียญยังไงก็เอาตัวรอดได้ มีโชคมีลาภดวงดีกับเลข บัญชีธนาคารนะครับ เลขรหัสธนาคารที่เราใช้นะครับ เรามาเสี่ยงโชคได้ในช่วงนี้ เรื่องของความรักครับในช่วงนี้7ดาบอัศวินดาบกระทบกระทั่งกันบ้าง มีปากมีเสียงความกังวลใจหรือความว้าวุ่นสำหรับโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวมานานแล้วนะครับอยู่กันมาหลายปีแล้วกระทบกระทั่งกังวลหวาดระแวงคิดเล็กคิดน้อยต่อกัน ให้จูงมือกันไปทำบุญนะครับ และคนโสดมีโอกาสพบรักกับคนมีเจ้าของแล้วครับ7ดาบทหารขโมยดาบหนีออกจากค่าย มันแปลความหมายถึงแอบแฝงเร้นลับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องรอบคอบยกเว้นท่านชอบช่วยกันปกปิดซ่อนเร้นสิ่งต่าง เพราะฉะนั้นคนโสดดูให้ดีแล้วกันนะครับ เรื่องของสุขภาพต้องระวังเกี่ยวข้องกับกระดูกการปวดเมื่อย แขนขาหลัง ใครบางคนออกกำลังกายมากเกิน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องดูแลกระดูกอุบัติเหตุ และก็ฟกช้ำดำเขียว รอบคอบไว้นะครับ คนวันอาทิตย์